サーガ様、お呼びでしょうか。
เฮ้ เรียกวัวฮะ
ハガードはすでに人を隔離区域に遣わした。
ให้คนส่งให้บางคนคุมบอดี้เขตกันฉัน เฮ้อ แบบนี้ต้อง
猟犬を解き放つ時が来たのじゃ。
ส่งของไปให้มันหน่อยละ แฮ่
目標シグナル消失、位置を見失った。
สัญญาณเป้าหมายหายไป
気をつけて、
ระวังตัวด้วยที่นี่ยังผิดปกติไปโอ้โอ้โอ้
様子が変よ。まさか異星人、どうしてここに？
โอ้ โอ้อียังว่า
急げ。
อ๋อแม่จ๋าช่วยหนูด้วย หมาไล่ตูด
なんとか振り切らないと。よく見て。
โอ้โหหลบบัตรโต
別れよう。
โอ้โหเราต้องแยกกันไป อ๋อ อืม โอ้โหมาก
今日はついてないわ。
วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆดูเหมือนว่าผมจะต้องเก็บดาบจริงๆนะ เอาละ หยิบดาบขึ้นมา อืม
この行動、
เหมือง
情報にはなかったわ。
ไม่เห็นมีบอกในคู่มูลเลย
エナジーが少ない。
พลังงานสำรองเดี๋ยวนะละพอละจะเพิ่งงานเข้าตรงนี้นะ
最後まで持ってちょうだい。まずいわ。
ไม่นะ
あのモンスター追ってきたの？
มอนสเตอร์พวกนั้นอยู่ในนี้ โอ้โห โอ้โห กูจะแดกมึงโอ้โห โอ้โหเอ้ย เออเออ อืมแล้วก็สายท่าอืมถึงว่ามูลาด ไอ้ซึบ ถึงว่ามูลาดไอ้บ้า
ここから出る方法を考えない。
ต้องหาวิธีออกจากที่นี่ก่อน โอเคครับปีนขึ้นไปครับ เอาละโอ้โอ้ยตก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  โอเคครับผม ก็ขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับผม โอ้โอ้ต้องต้อง character ผู้หญิง อ่ะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวกันหน่อยนะคะหนูซุยกะ นะคะจะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่เกม Tower of Fantasy นะคะอืม โอ้
寒いわね。
โอ้ยหนาวจังเลย อืมอืมแผ่นดินไหวโอ้โหหมาอ๋อมึงมาจากไหนเนี่ย อืมอืมแรงเยอะมาก อืมเอาดาบไปแดก โอ้โห อืมถีบหน้าไปหนึ่งทีสัน อืม หลบได้โอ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 ้ อืมโอ้โห
危なかったわ。
เกือบไปแล้ว
まさかここまでついてくるなんて。
นึกว่าถือว่าจะตัวจะใหญ่ นั้นจะตามมาด้วยอ่ะโอ้โห อืม
本部に連絡しなくちゃ。
เออต้องรีบติดต่อศูนย์
この先に出口があればいいけど。
หวังว่า ข้างหน้าจะมีทางออกกู อืมออกไปดีไหมเนี่ยโอเคครับออกครับออกครับโอ้เหมือนเราจะต้องซ้ายธาตุสายฟ้า อืมโอเค มา โอ้ยให้ตายเถอะ พวกกายพันธุ์ เอ้ยไอ้หลบแบบดิจิตอล ไอ้ฟันฟัน แล้วก็ใช้ท่าแบบมูลาดออละเอ อืม เอ้ยฟันแบบ เอซิบซิบซิบแดชแล้วก็ฟัน ใช้ท่าแบบมูลาดโอเคโอเค เอ้ย มา อืมโอเค เมื่อด้านบนจะมีกล่องขอเปิดกล่องนะครับ
警告。
<coughs> อ๋อ ทำ
サプレッサー
เตือนคือจะจำสำรองเหลือน้อยแล้ว
エナジー不足により停止します。
まずい。
ตอนนี้เลยล่ะ
持ちこたえて。
ไม่เอาหน้าอีกแค่นิดเดียวเอง เออ เหมือนว่าเครื่องยักยั้งของเรานั้น
サプレッサーのエナジーが
เออ เครื่องยับยั้งพลังงาน
あと少し、
อีกนิดเดียว
あと少しだけ。
อีกนิด โอ้เหมือนจะมีเหมือนจะเจอใครบางคน
捕獲。
พบเป้าหมายแล้ว รับซะ
連行した後に記憶を消去する。
เอาตัวพวกมันไปซะและลบความทรงจำของพวกมันด้วย อ้าว ดูเหมือนว่าเราจะโดนลบความทรงจำนะ
お兄ちゃん、心拍数が安定してきた。
ซีด
もう大丈夫だろう。
ช่วงนี้เร็วร้ายที่สุดผ่านไปแล้วตอนนี้ได้เวลาพักฟื้น
体調。
よかった。
โชคดีที่เราไป เมื่อกี้ขยับเหรอ
光。
แสง
一体何が？
เออ เกิดอะไรขึ้นอะ
ねえねえ、見える？
เออ เอ๊ะเห็นฉันไหม
お兄ちゃん、早く来て。
เอ้ยพี่มาดิเรา
気がついたか。
รู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะ โอ้โหโอ้โหหล่อ
サプレッサーは問題ないな。
ดูเหมือนว่าเครื่องยิงยังจะไม่เป็นไรนะ
安心しろ。
ไม่ต้องห่วง
もう大丈夫だ。
โอ้ย
ここはどこ？
ฉันอยู่ที่ไหนอะ โอ้โห เป็นใครวะโอ้โห คือไม่เป็นไรใช่ไหม เดี๋ยวเราจะซื้อซีสสินะโอ้ซีสอู้ซีส
サプレッサーのエナジープールを
คือยิงยงของเธอได้รับการกระท
新しいものと取り替えた。少しは楽になったか。
ทดแทนด้วยพลังงานใหม่แล้วรู้สึกดีขึ้นไหมอ่ะ
あ、
อ่าดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
ええ、かなり。
แล้วคุณคือใครอ่ะ
あなたたちは？丸一日意識が戻らなかったのよ。
เธอออกอะ
私てっきり。
เหี้ยตัวหนังสือมันขาวๆอ่ะมันออก
こいつはシャーリー。
<laughs> นี่คือเซรีซันซิน
俺は兄のジーク。このシェルターの責任者だ。
เป็นพี่ชายของเธอ ฉันรับหน้าที่ดูแลเธอ ที่หลบภัยแห่งนี้
あなたたちが助けてくれたの？
เธอ ช่วยฉันไว้
うん。
ใส่แล้ว
シェルターの裏手に倒れてたのを見つけて。
เราเจอเธอหมดสติด้าน หลังที่หลบภัยอะและ
それに。
サプレッサーのバッテリーも切れていた。
คือยังจังของเธอจะไม่มีพลังงานแล้ว
それで仕方なく
เราก็เพิ่งพาเธอ
シェルターに運んで応急処置をしたというわけだ。
เข้ามาเพื่อซ่อมมัน
ここはコードナンバーエイチティーごーゼロいち。
ที่นี่คือที่หลบภัย
アストロシェルターだよ。
ฮะ แอสตา ใช่ปะน่าจะใช่รหัสพื้นที่ เอช ที ห้าศูนย์หนึ่งโอเค
それはそうと、
เธอชื่ออะไร
名前は何だ？
แล้วมาทำอะไรที่นี่คนเดียว
なぜ裏山に一人でいた？
ในภูเขาแห่งนี้
それが
ฉัน
何も覚えてなくて。
ฉันไม่รู้ ฉันจำไม่ได้
私が見つけた時は
คนคนนี้
全身擦り傷だらけだった。
บาดเจ็บและหมดสติบนภูเขาน่าจะเป็น
もしかすると
สภาเวนเจอร์ที่หลงทาง
迷子になったスカベンジャーさんかな。
ฮะ สกาเลนเจอร์คืออะไรอะ
迷子。
สกาเวนเจอร์ที่หลงทาง เจ้าไหนนะ
それは運が悪かったな。
พวกกลายพันธุ์
あのメカの墓場には異星獣が住み着いている。
สร้างรังในสุสานเครื่องจักรกล เธอโชคดีนะที่เราไป
生きているだけで儲けものだ。
เจอเธอจะมีชีวิตอยู่แล้วโอ้โห
記憶が戻るまでここにいるといい。
เธอจะทิ้งได้จนกว่าความทรงจำของเธอจะกลับมา
さっき全身を検査したが、特に問題はなかった。
เราจะสแกนทั่วร่างกายของเธอแล้วดูเหมือนว่า ทุกอย่างจะปลอดภัยดีแล้ว
ありがとう。
อ่า
助かるわ。
ขอบคุณมากเลยนะ
とりあえず身なりを整えろ。
ไปทำให้น้องเธอเถอะ
それではいくらなんでもひどすぎる。
เธอดูนอนเมมเบอร์กูโอ้โหเซอร์เลย
シャーリー、こいつをセリーンのところに連れて行ってやれ。
พอ ฮะ
彼女にはもう知らせてある。
สับมันแปลกๆฮะ
わかった。ついてきて。
เข้าใจแล้วเฮ้ยเด็กใหม่มาทางนี้นะไอ้ดอกไอ้ไอ้สัตว์
武器はあそこの箱の上よ。
กูไปใส่เด็กใหม่แล้วไปพูดใหม่นะไอ้สัตว์นะ
忘れないでね。
อ้าวดาบดาบที่เก็บได้ข้างทาง <laughs> อืม ที่หลบภัยแอสตา กำลังเก็บข้อมูลความคืบหน้าโอ้โหไอเซียแม่งสี่ Tower of Fantasy ณที่หลบภัยแห่งหนึ่งแล้วก็
どう？悪くないでしょ、ここ。
ก็ในมันเท่าไหร่
シャーリーとジークはここで育ったの？
ก็ ตัวที่นี่เหรอ
あたしたち
เอาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยังเล็ก
小さい頃からずっとここで暮らしてるの。
その頃はまだ人も少なくてね。
ตอนนี้ยังไม่มีคนบ้า ทุกคน
みんなで少しずつシェルターを今の形にしたのよ。
ช่วยกัน โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ใช่อ่านยากนะตัวหนังสือมันมองยาก <laughs> อือมีกระตุกเล็กน้อย ถึงปานกลาง มึงเป็นใคร อ่า
セリーンさんはもう準備がで、できています。いつでもどうぞ。
これは。
私はミア、だいよん、
สวัสดีซัซึมิอา
だいよん、だいよん世代エーアイサーバントです。
หุ่นยนต์รับใช้รุ่นที่สี่
こんにちは。
ミアはこれでも役に立つのよ。
มีอาเป็นผู้ช่วยฉัน
お兄ちゃんが遺跡から見つけてきたの。
ที่เจอเธอในซาก
でも言語モジュールにちょっと問題があって、
เจอเป็นจกกองขยะแล้วเนี่ย
時々会話が変なの。
すみません。ミアは皆さんに正しく伝わるよう努力します。
โอ้โห
いいのよ。
早く、こちらへ。
โปรดมากับฉัน
セリーンさんをお待たせしてはいけません。
แล้วไม่ควรปล่อยให้คุณ ฮะ ครับครับครับเดี๋ยวตามไปอ่าโอเค โอเคครับผมก็ดูเหมือนว่าเรานั้นจะความทรงจำหายเพราะโดนใครบางคนลบล้างความทรงจำนะครับอืมจับ อืมไอ้ซึบไอ้ซึบอืม แม่ อ่า ขอเลือกวิ่งออโต้แล้วกันนะ
ねえ、あそこに戦艦があるでしょ？あれはベツレヘム号。
นั่นคือเบเล
ごじゅうねんまえからあるんだってお兄ちゃんが言ってた。
เบเฮฟ ที่ฉันบอกบอกที่ห้าสิบปี ที่แล้ว
ごじゅうねんも？
ห้าสิบปีเลยเหรอเฮ้ยมึงอายุเท่าไหร่เนี่ยเอ้ย
ダイヤク祭の時、近くをパトロールしていた連邦艦隊が
ใช่แล้ว เมื่อไปห้องใหญ่เกิดขึ้นระบบพลังออนเดียวทำให้
オムニアムの爆発で全滅したの。
เออ
あれがセリーンさんよ。行きましょう。
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ああ、あんたが裏山で救助されたって子ね。
อืมคุณคือพวกเราช่วยมาจากข้างนอกใช่นะ
はじめまして。
สวัสดี
えっと。
เอา
シャーリーと同世代かしら。外の世界でずいぶん苦労したんでしょうね。
セリーンさん、早くこの人をきれいにしてあげて。
はいはい、わかりましたよ。
ฮะ โอ้โหได้เวลาแต่งตัวแล้วจ้า <coughs> โอ้ อ่า อุ้ย น่ารักจัง <laughs> ไม่ดีกว่าเดี๋ยวขอขอแต่งตัวเองนะครับ อู้ นี่ดีกว่าเซ็กซี่เซ็กซี่เลยดิ อืม ไม่ ไม่ใส่ โอเค โอ้ โอ้โหเล็กๆ อ่า หน้าอกตรงบึ้มบึ้มบึ้มปุ๊บปุ๊บ โอ้ เอานี่ดีกว่า นี่ประมาณนี้กำลังดีกำลังดี ขอแต่งตัวสักครู่นะครับทุกคน อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กดเลยนี่แหละ แม่กดน่ารักแก้วว้าวว้าว บาละ ที่เละน่ารัก เออมาทุกคนไป
あら、
อ๋อไม่มี
やっぱり孫にも衣装ね。
ซูเปอร์ใหม่เอี่ยมอ่อง
ありがとう。
いいえ、
อ่าไม่มีอะไรแล้ว
ほら、見た目も小ざっぱりしたことだし、
จะพัชไม่ใช่เป็นรูปที่หลุดภัยสินะ
無駄話はやめて、
แล้วดูว่ามีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลืออีกโอ้โห
この子にシェルターを案内してあげたら。
うん、任せて。
โอ้โหนี่กูต้องไปอีก กูอีกกูต้องไปกับอีกนี่เหรอ
セリーンさんに気に入られたみたいね。
อ่า
ここは制御室。シェルターに異常がないか観測するの。
คือห้องควบคุมสามบอกสับโซเสีย อ้าวใครอีกกันเนี่ย
おはよう、シャーリー。
ปาลู
パウルさん、おはよう。
ลุงพอ
お前さんたちが助けたっていうのはこの子か？
ก็นี่เราที่ช่วยไว้
体の具合はどうだ？
おかげさまでなんとか。
ผมขอไม่อ่านแล้วกันนะเออคุณคนอ่านเอาเองแล้วกัน
そうか。今の世の中、平穏無事が一番だ。お天道様に感謝しねえとな。
パウルさん、お酒臭い。
ああ、昨日ちょっと飲みすぎてな。
อ้าว ลุง
ちょうどこれから
แดกเหล้าไม่ดีนะลุง
環境観測データの回収に行こうと思ってたとこだ。
でも、まだお酒が残ってるんじゃない？
อ้าว ทุกคนครับยอมอย่าหาเอาเมาค้างมาทำงานนะ
データの件は私に任せて。この間みたいに酔っ払って池にはまったりしないでよ。
あ、いやいや、 <laughs> ここはお前さんたちに頼むとするか。そんなら、俺のドローンに道案内をさせよ
เฮ้อโดมบ่
え、興味あるんだ？
う。いいだろう。シェルターの環境を知るいいチャンスだ。ドローンと一緒なら道に迷う心配もない。
อ่ะ เนี่ยนะหน้าตาโดมไอ้ <laughs> หมีน้องหมี <laughs> น้องหมี เออแต่แต่แต่ <laughs> อ้าวไอ้บ้านึกว่าหมีนึกว่าลูกหมี <coughs> ตัวอะไรวะนะ
水文データ収集中。
กำลังรวบรวมข้อมูลตัวอย่างน้ำ
鳥になった感想はどう？しっかり捕まってね。緊張しないで。あたしは。
記録呼び出し。シャーリーは先日の飛行中、川に落ちました。
え、ちょっと。
植生データ収集中。岩層データ収集中。
ไม่ต้องรวบรวมข้อมูลเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้งพี่ชาย <laughs>
もう終わった。終わったら戻りましょう。
地質データ収集中。
โอ้โห level up แล้ว
データサンプルはこれで十分だろう。上出来だ。
戻っておいでよ。他の場所も案内してあげる。
โอ้โหน่ารัก <laughs> นี่ นี่แหละสเปคสเปคเลยอะ <laughs> หวัดดีครับลุงพอล
おっと、なかなかやるな。そんじゃ、このデータをアルフレッドに届けるとすっか。
อ้าว ไอสัตว์กูโดนหลอกใช้งานฟรี
今日は助かったよ。ありがとな。
データ分析の結果、
อ้าว ไอ้เชี่ยนี
アルコールの長期にわたる多量摂取は
่มันหลอกใช้ฟรีไอ้สัตว์
人体に多大な悪影響を及ぼすと判明しました。健康に配慮したレシピをご参照ください。パウルさんには酒量の削減と適度な運動が必要です。
そうだよ。ミアの言う通り。パウルさん、体には気をつけなきゃ。
ああ、わかったよ。
じゃあ行こっか。他の場所も案内するね。
เอ้ยไอ้ลุงที่อ่ะ
サミーさんを紹介してあげる。
ฟันด้วยหน้าสามไอ้สัตว์กูหามาหลอกซ้ายกู เอ๊ะ <laughs> เอ้ยอีนี่ก็วิ่งเร็วเกิน
サミーさん。
เพนนี่
シャーリー、どうしたんですか？
<coughs> โอ้โหสวัสดีครับ
私にな、
新しい友達を紹介するね。
จี โอ้
はじめまして。
โอ้สวัสดีครับจี
ようこそ。あなたのお話は聞いています。お体の方は大丈夫ですか？
平気平気。お兄ちゃんがサプレッサーのエナジープールを変えてあげたから、もう大丈夫。あ、紹介がまだだったね。こちらサミーさん。と言っても、あたしよりふつかお姉さんなだけだけど。このシェルターで一番のシェフなの。今度機会があれば何か食べさせてもらうといいわ。
いいですよ。
ทำอาหารได้ตามใจเลย
何でも好きなものをリクエストしてください。
ที่นี่ประตูข้ามมิติถูกซ่อนไว้
でも、
ฉันก็จะได้หาวัตถุดิบสดเจอ
転送ゲートの修理が終わるまでは、
หา
現実港に新鮮な食材を買いに行けないんです。
修理だけなら、あたしたち二人で十分。ほら、早くついてきて。
ฮา
でも、ゲートの修理のこと、お兄ちゃんには内緒よ。
เอาเอาเอาหัวทิ่ม แล้วทำไมตูต้องไปทำด้วย
記録。今月シェルターで発生した事件ははちけん。うち、シャーリー関連は、
ฮะ เกิดขึ้นตั้งแปดครั้งเลยเหรอ แล้วทำไมกูต้องไปด้วยเอออยู่กับเจ๊เขาดีกว่า เอาเอ้ยเอ้ยกูอยากนั่งกูอยากนั่งโทษทีไม่มีอะไรเพื่อน เออ นั่งได้ไหมนะอ่ามันนั่งไม่ได้ เอาปฏิกับเจ๊โอ้โห อืมคุยกับผมได้แล้วครับเจ๊ เอาปฏิจ้า สั่งเอาเจ๊ก็ผมผมขอสั่งข้าวหน่อยนะครับเจ๊เอาโอ้ขอโทษครับ อืมขอสั่งข้าวหน่อยนะครับ เอา อะไรอ่ะ ไม่ครับผมไม่ไปผมจะอยู่กับเจ๊ ไอ้เจ๊เออสวัสดีครับ เจ๊ รู้ครับว่าเจ๊จะเป็นผมเลย โอ้โอ้ โอ้ไปดีกว่าทุกคนเจ๊ไปคุยกับเรา โอ้โอ้กักโอ้โห เจ๊ไปคุยด้วยไปหาเซอรี่ดีกว่า เซอรี่โกคัก เจ๊ไปคุยกับด้วย
ここだよ。これが私たちの転送ゲート。
เซอรี่โกคัก เซอรี่บอกเออตอนน้ำหน้าไอสัตว์
それがよくわかんないの。パウルさんはオムニアムを使って転送したいものをバラバラに分解して、遠いところでまた組み立て直すんだって言ってた。
อ่า
え、それなら人間を分解して組み立て直しても元通りになるってこと？
うーん、どうだろう。でも、私も何回も使ったけど、この通りピンピンしてるよ。
それでどうやって修理するの？
ใช่ หน้ากูเหมือนเมื่อกี้นี่เลย
エネルギーコンバーターのフィルター故障だから、予備のものと交換するだけ。
それだけ？
それだけ。
ง่ายแบบนั้นละเออลูกพวกคือเสือนเซนโอ้โห
パウルさんもそう言ってたもん。私はプログラムを調べるから、あなたは替えのフィルターを持ってきて。あそこだよ。
เอออ่ะอ่ะอ่ะ มันมันเคยสอนอ่ะ
見える？予備のフィルターがあの建物にあるの。
ฟิลเตอร์สำรองอยู่ที่อาคารหลังนั้นเนอะโอ้โหเธอมึงเห็นไหมช่วยไปเอาหยิบพี่หน่อยนะ โอ้นี่กูต้องมาเอาให้มันนี่กูจะ เฮ้ย สัตว์คุยกับจี
フィルターを装置に入れるだけで オーケー よ。
อ่ะอ่ะ แล้ว
正確に狙いをつけられそうなら直接投げ入れて。私はいつもそうしてお兄ちゃんにしか。フィルターを装置に入れるだけで オーケー よ。ちょっと押し込むの手伝ってくれない？なんか引っかかってるみたいで。
อ่ะ ไป เนี่ยขนาดมือจิกดันไม่เข้า โอ้ยเดี๋ยวกูต้องมาช่วยมือเหรอเนี่ยโอ้ย ให้ตายอ่ะเอออ่ะช่วยกันช่วยกันอ่าได้ละ
できた。
อ่า อ๋อ บักเลยเนี่ย อ่ะ
お茶の子さいさい。
ง่ายเหมือนปวกกล้วยทีนี้เราก็ต้องทดสอบมันเพื่อให้เห็นแน่ใจก็ทุกเงินนะ
あとはちゃんと動くか確認したら終わりね。
確認ってどうやって？
もちろん自分で試してみるんだよ。
ทดสอบ อ่ะ
でも転送ゲートには
มึงควร
自分が起動したゲートの間でしか転送できないっていう制限があるの。
มึงควรเอาอีเมลไปทดสอบ
だからあなたはこのゲートしか使えない。
เชื่อกู เอา วี อาร์ ไปทดสอบดีกว่า
確認は私に任せて。
でも、それって大丈夫？
ใช่มันไม่ใช่ความคิดที่ดี
大丈夫、心配しないで。すぐ戻ってくるから。
ฮะมึงจะไปไหนอีก เอา ผมว่ามันต้องมีอะไรตามมา ตรวจพบความผิดนั่นไงกูว่าแล้ว
ついてこないで。
มันลากตีนมาให้กู
虫は大っ嫌いなの。
敵ユニットを検知。
ตรวจพบหน่วยศัตรู
武器データを転送。戦闘準備。
การโอนข้อมูลโอ้โหนี่ มามา จึ๊บจึ๊บจึ๊บอืม นิ่งนิ่งนิ่ง อ่ะ เพื่อชาร์จอาวุธอาวุธถูกชาร์จเต็มตอนโจมตีเป้าหมายการสละอาวุธจะทำให้ปลดปล่อยพลัง โจมตีทำงาน ไอ้ซึบอันไตอืม มา อื
警戒。
ม
強力な敵エネルギー反応を検知しました。
โอ้โห แล้วตัวอะไรวะนะ คำเตือนต่อผู้พลังงานบางอย่าง อ่ะมีอัปเดต อาวุธ อัปเกรดอาวุธหรือระบบอัปเกรดมาแล้วสินะ อ่าอัปเกรด มาไอ้น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ หลบแบบหล่อเท่แล้วก็นี่ใช้ท่ามูลาออละเอ นี่แล้วก็เปิดอันติ <coughs> โอ้ย อืม
音がしないけど大丈夫。
ตายไปซะ ทำไมถึงเงียบเหรอเป็นอะไร
私、怖くて振り返れない。
ฮะ มึงไม่อยากเจออะไรแบบนี้มึงก็ มาละฮะ
あのモンスターたち、あなたが追い払ってくれたの？
もう大丈夫。全部片付けたわ。
พวกมึงไปแล้วทุกคนปลอดภัยดีอ่ะ
怪我は、怪我してない？
โอเคโอเคบันทึกที่หลบภัยอุบัติเหตุ
記録中。シェルターで今月発生した事件は
เกิดขึ้นทั้งหมดเก้าครั้งในเดือนเดียวโอ้โหสุดจัดพวกอีเป็ด
計きゅうけん。
ごめんなさい。
นี่นะ
私、ちょっと虫が苦手で。
อ่ะแมลงเหรอวะละ
どうしてあんな奴らをおびき寄せてしまったの？
เออ
転送ゲートの位置情報システムに問題が起きたみたい。ベンジスの浜辺に放り出されて、そこでモンスターたちに襲われて、ほんと最悪。でも、位置情報システムは複雑すぎるから、パウルさんでも直せないかも。
ホラン。ホ。フランツさんに助けを求めましょう。
うん、そうだね。あの人なら何とかしてくれるはず。
ฮะ นี่มันเป็นใครกันเนี่ย
ハガードから来たフランツさん。とにかくすごい物知りなの。お願いしに行ってみよう。
警告。転送ゲートは故障中。正常に使用できません。ミアはここに残り、皆さんに警告を続けます。
หุ่นยนต์สลาดซะด้วย
さすがミア。そうしてもらえると助かる。気をつけて。お兄ちゃんに気づかれないように。
会いたい人は
เออ
シェルターの外にいるの？
ทุกคนครับเออก็ขอผมว่าน่าจะพอพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ เครื่องร้อนจัดเลยตัวนี้ นี่แค่ได้สามสิบนาที แบต ขนาดใส่เคสเนี่ยผม จะสัมผัสได้เลย น่าจะร้อนประมาณห้าสิบองศาได้ลงไปนี้ โอเคครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับ episode นี้ เดี๋ยวเรามาต่อ episode หน้ากันเลยดีกว่าเดี๋ยวรอให้เครื่องร้อนก่อนนะครับผม เออ โอ้ เออมีระบบถ่ายรูปปะ ไม่มีเหรอ น่าจะมีนะ อืมกระเป๋า รีไซเคิล เออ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 ไม่มีสินะ เอาละครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะ พบกัน episode หน้านะครับผมมาพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้ากับน้องสายุ น่ารัก ไปดีกว่า พบกันใหม่ อี พี หน้าจ้า See you again ครับ